สวัสดีครับ พวกเราช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยววันนี้ จะให้สุดรอนะครับผมสุดรอ
แม่นไปแล้ว ว่าสิรอดตัวแล้ววะ
ให้สุดรอนะครับผม คน
ของเขาไปแล้ว
คนถ่ายอยู่แหมเว้ย วันนี้ลองให้ สุดรอของเรา นี่ครับผมสุดรอ ฟรายพรชัยนะครับผม
สร้างแบบไหนบ่ขึ้นง่าย
นั่งมา เออ ฟรายพรชัยสัมผัสดูนะครับผมว่า น้องขนุนของเราเนี่ย ใกล้หรือยังเนาะทำไม หลายเดือนแล้วนะครับผมสิบเดือนแล้วนะครับผมที่คลอดลูกมา พรชัยนะครับนะครับผมชาติช่วงนี้ชื่อพรชัย เป็นแฟนของน้องมีนานะครับผมมาได้ใส่
เอารถไปเปลี่ยนมือดึงประตู
ไปอย่างมันหัก
หัก แต่แต่เข้มเข้มมาบ่ฮู้ว่าเขาย่อมแมวมาข้างใน
อืม
มกเม็ดมา ใส่มาได้ปีหนึงหักก๊อกเลยแม่งเอ้ยเบิ่งห้อยกาวติดไปซั่น
<laughs> นี่ครับโหลมากนะครับผมแฟนน้องมีนา ใส่ได้บ่ขึ้นจักเที่ยเงินหลาย
นั่นแหละ
มาสมมือก็ยื้อแต่ซี่ซื้อกัน
นี่สิซื่อๆ
ไป ธรรมดาต้องปึ้งปังปึ้งปังดันเขาเลยเด้อกับมันขึ้นเด้อ
เออ นี่แหละผู้ใดมา คนอื่นมาก็ก็ว่า สั่งมันเห็นกินไหมกินไหม วัดอยู่นี่บ่เห็นมันเซิงไง <laughs> หมู่นั้นมาเซิงกันเลย
เออ ตัวเขามาซ้ำบ่ได้ซ้ำบ่หัน
บ่เมื่อคืนนี่กันมาหยอกกันซื่อๆ มาหยอกกันแล้วก็ไป
ข้อโบคือว่าข้อโบ
เขาก็โบคือแล้วได้สิบสองเทียน
ขึ้นนำแตะมือแรกเลย
เออ
นี่ครับผมสุดรอ รอมากครับผมแฟนน้องมีนา อายุสิบสามปีนะครับผม อ่าย่างผ่านสุมือครับมันขึ้นมาต้องหูแม่สั่ง เสยตุยอยู่ว่าดิแม่
มันหลอกกินยาคือ
อีอีสาไปไหน
ภาษาว่ามันไทยเหรอ
ฮะ
ไทยสุกจน
แม่นบ่ แต่นมมันใหญ่อยู่แน่บ่หูท่านหู
มันเล่นนมมันแล้ว
เห็นบ่ ขัดนม นมมันขัด
นมมันคัน
เฮ้ยมันได้หลายเดือนแล้วเดี๋ยวนี้ หก
หาหกเดือนแล้ว
ห้าหกเดือนแล้วเด้
นึงคือกลมคอลงให้ลงกันเดี๋ยวมัน
ฉีดอันนี้แล้วมันก็ บ่โดนหรอกวะ
เป็นเดือนเดือนเดือนนึง
เรื่อยจังซี่แหละเปล่าละ บังคับเอามันบ่คือ
อืม
ว่าข่อยบ่ฟ้าวข่อย บัดไปสิย่างผ่านซุมื้อวะ มื้อได้ขึ้นเถอะ
พันนี้ก็ลงน้ำทุกมือ
อืม
ลงล่างอยู่นี่
มันขึ้นมันบ่ไปแท้แล้ววะ
เออ ไปใส่มันเทิงมันไปเทิงมัน มันไปพูดมันสิเขาเลี้ยวไปหาเลยแหละ
เออ
เพราะมันหัวตัวใดอยู่แล้ว
อันนี้มันติดตัวผู้ดีนี่ถ้าตัวผู้ได้เทื่อนึงเลย ติดดี นี่นะครับผม ไปยังไงเขา
หืม
ไปบ่ล่ะ
ผู้ใด
อาเทิน
จ้ากูหูเลย
ไปมันก็สิยากเนาะ
สองจิตสองใจ
สร้างมันหลาย
มันไปล็อกดาวน์หรอมันล็อกแค่ยี่สิบเก้าจังหวัดเอง
บ้านเฮามันบ่เป็นหยังดอกหมู่เขาก็ไปไปไปตึงๆเลยนะ
ไปอยู่แต่พวกหนึ่งเขาแค่นี้เนาะ
บ้านใดเขาได้ก็เขาได้เด้อ <laughs> บ้านใดเขาบ่ได้ดีเด้อ
อืม บ้านใดเข้มก็เข้มเนาะ
ก็ฟูกก็บ่ขึ้นจักเทื่อเด้อ
ฮะ
ก็ฟูกก็ทันได้ย่อยอยู่
แม่นสิ
บ่มันย่อยไปวังข่อยกับบ้านแหละ บังเฮ็ดนาบ่
ถอยมามามา
อืม
เฮ้ยจอบกินยาเขาเนี่ยมาเร็ว
นี่นะครับผมไม่สนใจเลยนะครับผม นี่แสดงว่า
ตัวนี้เมฆกูเองติดแล้ว
คือหรือบ่
ฮะ
ช้างไม่เป็นสัตว์นะครับผม
เดี๋ยวมันย่อยอ่ะ ถ้าแม่ลูกบอลไม่เคยย่อยเทียดอก
นี่ อืม
ครับ
ถ้าไม่เป็นสัตว์ก็อย่างนี้แหละครับผมช้าง ก็ หยอกได้ก็ไม่ผสม
ซึ่งห้ามเฮ็ด
ฮะ
อยู่นี่ห้ามเฮ็ด YouTube อยู่หยังนำเด้ก็มัน
เออแล้วนกก็เลยเอาลงรางตัดสินใจเอาไปราง
อืม แต่อยู่นี่ก็จักสิถึงเมื่อใดคือกันแหละมันเฮาได้ยินมาเฮาก็
อืม
ก็คนรายงานก็เหลือเกินไป
เออแล้ว อย่างแต่กันได้ดีเนาะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ